ไปดูกันว่าปืนผาหน้าไม้มันหาง่ายจริงๆอย่าว่าแต่กลุ่มวัยรุ่นเลยค่ะแม้กระทั่งคนที่โตแล้วเหมือนกับว่ามันเป็นอวัยวะส่วนที่เรามีกี่กันสี่ส่วนนะสามสิบสองใช่ไหมอ่ะนับมือถือเป็นสามสิบสามปืนนี่สามสิบสี่นะคะเพราะว่าเป็นข่าวแต่ละทีมีแต่คนพกปืนทั้งนั้นเลยครั้งนี้ค่ะเป็นหุ้นส่วนกันตอนเป็นเพื่อนกันเนี่ยเพื่อนรักทำธุรกิจกันอะไรก็ดีแต่พอเศรษฐกิจไม่ดีคนนึงจะถอนหุ้นคืนกลับกลายเป็นว่าไม่พอใจแล้วก็ให้อีกคนมายิงเลยค่ะ
อ่าใช่ฮะ อะ
เสียงห้ามนะพี่ตังพี่ตังพี่ตังยาพี่ตังนั่นแหละที่เป็นคนที่ถือปืนแล้วมายิงค่ะคุณผู้ชมส่วนในบริเวณนี้ภาพที่เราเห็นมีรถมีผ้าคลุมอ่ะมีผ้ากำลังเช็ดอันนี้เขาเป็นอู่รถค่ะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้นะคะนายเทพิทักษ์หรือว่านายตังที่เอาปืนมายิงใส่เนี่ยแล้วก็ยิงเข้าไปในอู่ด้วยจนทำให้ผู้เสียหายก็คือนายบาสรีบวิ่งหนีไปหลบอีกทางหนึ่งแต่ว่าในตังเนี่ยพยายามที่จะตามไปยิงซ้ำโชคดีว่าปืนขัดลำกล้องนะคะก็เลยยิงไม่ออก
อืม อืม
อู่นี้เนี่ยชื่อว่าอู่บังจูเนอร์อยู่ในพื้นที่ซอยสามวาแขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครค่ะช่วงเวลาเกิดเหตุกลางวันแสกๆเลยคุณผู้ชมเที่ยงกว่าๆเท่านั้นเองคุณบาสเนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างตัวเขากับเพื่อนอายุเท่ากันเลย
ครับ
ยี่สิบหก ปีเหมือนกันเป็นเพื่อนรู้จักกันมาเนิ่นนานตัดสินใจหุ้นกันเปิดอู่ซ่อมรถที่ชื่อว่าอู่บังจูเนอร์เมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมานี้เองนะคะอุ้ยยังไม่ครบปีเลยนะใช่
อืม อืม
เฮ้ย
ป่ะ
เออ
เดือนหนึ่งยัง
ยัง
ได้ ห้าหก เดือนเปิดมามีนา
มีนาเปิดมีนาเ
มีนาอ๋อมีนานี่มีนา
เออ
ออยังไม่ครบปีเลยคุณผู้ชมโดยการถือหุ้นในครั้งนี้เนี่ยเขากับเพื่อนถ้าหุ้นนับเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยตัวคุณบาสถือหกสิบแล้วเพื่อนที่ชื่อวุฒิเนี่ยถือสี่สิบค่ะ
เออ
อืม
ก็ทำงานกันไปแบ่งหน้าที่กันวุฒิเนี่ยเขาจะดูแลเป็นแอดมินดูแลบัญชีด้วยตอนแรกๆก็แบ่งเงินกันได้แต่ว่ามาตอนหลังคุณบาสบอกว่าเริ่มจะเบิกเงินไม่ได้ค่ะร้านมีปัญหาเรื่องของการเงินก็เลยค้างค่าเช่านัดเพื่อนเนี่ยจะมาเคลียร์ปัญหากันวุฒิเขาก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเขาจะถอนหุ้นคืนก็เลยคุยกันเรื่องของแบ่งซึ่งตัวของคุณบาสเนี่ยอยากทำร้านต่อก็เลยเสนอเงินค่าของให้กับเขา สามหมื่นห้าพัน ได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวจะรับผิดชอบค่าที่ค้างค่าเช่าไว้แต่ว่าวุฒิเนี่ยเขาไม่พอใจก็เลยโทรไปตามน้องเขยชื่อว่าในตังมาก่อเหตุยิงเข้าใส่ภายในร้านเลยนะคะซึ่งตอนนี้ตัวของคุณบาสก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเหมือนกันทางฝั่งนั้นเนี่ยข่มขู่ว่าเดี๋ยวกูจะกลับมายิงซ้ำ
อือฮึ
แล้วก็อ้างว่ารู้จักกับตำรวจที่ทำคดีความให้ด้วยติดต่อกันแล้วเขาก็เลยอยากมาร้องสื่อให้มันเป็นข่าวเอาไว้ก่อนเพราะกลัวใจ
น่ากลัว
ไอ้คำว่าขู่ว่าจะมายิงซ้ำอ่ะหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่เราเพิ่ง
อืม
ทำ
รายงานไปมันไม่ใช่แค่ขู่นะคะ
ทำจริงใช่ไหมฮะ
ทำจริง
เออเดี๋ยวนี้สำนวนที่บอกว่าหมาเห่าไม่กัดเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมถ้าจะมาเปรียบเทียบแบบนี้ตัวเขาเองเคยโดนยิงมาแล้วทีนึงเขาก็กลัวว่ามันจะกลับมาก่อเหตุซ้ำค่ะ
เออ
หลายวันแล้วครับตอนนี้มันคดีมันก็ยังไม่คืบหน้าอะไรเลยครับพูดทำนองแบบว่า เขารู้จักกับตำรวจเขาเข้าไปคุยกับคนที่ทำคดีเราแล้วก็กลัวครับเพราะเขาขู่และอย่างเขายังเข้ามาวนเวียนอยู่เขาก็ อยู่แถวนี้ครับใช่ครับ
ตอนนี้เราฟังความอยู่ข้างเดียวนะเพราะฉะนั้นถ้าข้างนั้นเนี่ยคนที่ถือปืนมายิงอยากจะชี้แจงติดต่อมาได้แต่ว่าตอนนี้หนีไงคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยเอาหมายไปตามถึงบ้านเลยนะคะเพราะว่าหลักฐานค่อนข้างชัดเจนเรื่องของการที่เขาถืออาวุธปืนเข้ามายิงเอาหมายไปที่บ้านเจอแต่คุณแม่ค่ะแล้วคุณแม่
อืม ครับ
รับฟังแทนนะคุณแม่เนี่ยรับฟังหมายที่คุณตำรวจอ่านให้ฟัง
อืม
เอาจริงๆเห็นใจเขานะแม่ลูกคนละคนกันนะคุณผู้ชม
ครับ
ตัวคุณแม่เองก็บอกว่าอยากให้ลูกมามอบตัวเหมือนกันเนี่ยไม่รู้ว่าหายไปไหนแม่ก็ติดต่อไม่ได้หลายวันแล้วแต่ว่าที่ผ่านมาคุณแม่บอกว่ามีการพูดคุยกับตำรวจเนี่ยจริงแต่เป็นการปรึกษาเรื่องคดีของหลานชายอีกคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วถูกฝั่งนั้นเอาปืนจ่อค่ะอ้าวคุณแม่บอกว่าฝั่งนั้นก็มีปืนเหมือนกันฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ
น้องอยู่กับแม่ไหมไม่ได้อยู่ค่ะเพราะว่าตั้งแต่วันที่เกิดเรื่อง
อืม อืมอืม อืมอืม
หนูก็ตามแล้วหนูก็เป็นคนคุยกับรองเดชว่าเดี๋ยวหนูจะพยายามติดต่อน้องให้ได้เพื่อที่จะมามอบตัวถึงจะเล่าให้ฟังอย่างนี้นะคะ
อืม อืม อืมอืม อืมอืม
หลานอีกคนก็คืออยู่ในที่เขาเรียกว่าอะไรที่ที่ร้านอ่ะ
อืม
เขาโดนฝั่งโน้นอ่ะเอาปืนจ่อเหมือนกัน หนูก็เลยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์หนูก็เลยอยากจะไปถามเจ้าของคดีว่าหนูทำอะไรได้บ้าง หนูคุยกับท่านรองตลอดค่ะ
วันนี้มันมีหมายจับพี่ก็ทราบอยู่แล้วใช่ไหมฮะมีหมายจับน้องก็อยู่แล้ว
อันนี้คือหมายจับหนูขออนุญาตดูได้ไหมคะค่ะ
ใช่อ่าอ่าดูดูได้ดูพี่ดูได้นะครับมันมีอายุความคือยี่สิบปีนะครับเพราะถ้าจะหนียี่สิบปีผมว่ามันเหนื่อยแต่นี้ถ้ารีบไปมอบตัวมันจะได้เข้าสู่ระบบมันจะได้
จ้ะ หนูไม่ให้เขาหนีหรอกเพราะว่า
ใช่ดีแล้วนะพี่ใช่ไหมมันมีข้อต่อสู้มันมีนั้นอยู่
ถูก
อ่าพี่ดูตรงนี้นะครับว่าเป็นหมายจับนะครับเพิ่งออกมาเมื่อเช้านี้นะครับ
ได้ค่ะ เพิ่งออกมาเช้า
ครับผมฮะ
ทำตามขั้นตอนน่ะนะคะถ้าคุณแม่บอกว่าจะไม่ให้ลูกหนีก็ต้องพยายามติดต่อเข้ามอบตัวเพราะว่าตอนนี้
อืม
พูดไม่ตรงกัน
เออ
ทางฝั่งนี้ก็บอกว่าอ้าวก็มีหลานโดนเอาปืนจ่อเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนที่กำลังหนีอยู่เนี่ยออกมาพูดอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะคะจะได้ไม่กลายเป็นว่าคุณถูกพูดถึงอยู่ฝ่ายเดียวแล้วมาว่ากันไปตามพยานหลักฐานค่ะ
ครับ อืม
ฮะ
ครับ อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ